เนี่ยทุกคน บ่าวหลั่งเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนะฮะทุกคนนะ ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຄືປູກຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍແທ້? ບ່າວຫຼັ່ງເຫັນนี่แทบจะทุกหลังนะฮะทุกคน นี่ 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 ดูดิ ทุกคนเอ้ย ຜູ້ໃດມີຄວາມຮູ້ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຄົນໄທເພິ່ນຮູ້ແດ່ ຝາກບອກບ່າວຫຼັ່ງແດ່ເດີວ່າ ເປັນຫຍັງຄົນໄທເພິ່ນຄືມັກປູກຕົ້ນໄມ້ຢູ່ໃນບ້ານ ແລ້ວກໍມັກແບບວ່າທຳມະຊາດອີ່ຫຼີນີ້. ເບິ່ງແດ່ນີ້ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່ານະ ປາດໂທ້ แทบทุกหลังคาเด้พี่น้องเด้ นี่ นี่ บ้านหลังนี้แฮ่งคักแฮ่งหลาย นี่คือใต้ทางด่วนนะฮะทุกคนนะ ใต้ทางด่วน ໝູ່ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງຢູ່ນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານປະຊາຊື່ນນະທຸກຄົນນະ ທີ່ວ່າບ່າວຫຼັ່ງເຂົ້າມານະ. เนี่ย เห็นไหมทุกคน ดูดิ ดูดิพี่น้อง ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງ ຕົ້ນໄມ້ ໂອ້ໂຫ ເພິ່ນມັກທຳມະຊາດ. ພຸ້ນເຄື່ອງບິນພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເຫັນບໍ່ທາງເທິງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍົນ ບ້ານບ່າວຫຼັ່ງຮ້ອງວ່າຍົນ. ປາດໂທ້ ຄືຊິມີເງິນພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນມາຢູ່ບ້ານຫຼັງລາຄາເປັນລ້ານພຸ້ນແຫຼະ ບ່າວຫຼັ່ງຄິດວ່າ ບາງເທື່ອກໍໄດ້ ຄືມາຫຼັງໃຫຍ່ຫຼັງງາມຄັກແທ້. ນີ້ບ່າວຫຼັ່ງຊິມາສົ່ງກາແຟຮ້ານລຸງຊ້າງນະຮະພີ່ນ້ອງນະ. ນີ້ລຸງຊ້າງເພິ່ນຂາຍກາແຟ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິເອົາຈັກກະສອບ ເພາະວ່າເພິ່ນເພິ່ງເອົາຮັບນ້ຳແຂງແຕ່ມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເປີດວັນທີ 2 ນະທຸກຄົນນະ ມື້ນີ້ເປັນວັນທີ 3 ມື້ນີ້ເພິ່ນກໍຂາຍຄືກັນທຸກຄົນ. ດຽວບ່າວຫຼັ່ງລົງໄປຖາມເພິ່ນກ່ອນ. ลุง สวัสดีครับลุง เอาสี่
เฮ้ย เอาโซดาด้วย
โซดาลังหนึ่งนะครับลุง ครับผม ลุงช้างเพิ่นเอาโซดาด้วยพี่น้องเอ้ย โซดาลังหนึ่ง สี่กระสอบ ມື້ນີ້ເພິ່ນເອົາສີ່ກະສອບ ມື້ວານນີ້ເພິ່ນເອົາສາມເຄິ່ງນະພີ່ນ້ອງນະ. เนี่ย
ขยันแท้ โทรศัพท์ใหม่
ແມ່ນ ຊື້ໂທລະສັບໃໝ່ແລ້ວກໍຖ່າຍໄດ້ດຽວນີ້ ປູ້ ຖ່າຍຄັກອີ່ຫຼີ. ດຽວບ່າວຫຼັ່ງຊິຖາມປ້າຄົນນີ້ ป้าชอบเขมรไหม ບ່າວຫຼັ່งจะถาม ป้าครับ ป้าชอบคนเขมรไหม
ฮะ
ชอบเขมรไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ถ้าแบบว่าประเทศลาว คนลาวแบบผมนี่ชอบไหม
ลาว ชอบลาว
ชอบลาวใช่ไหม เขมรนี่ไม่ชอบเนอะ ชอบไปก่อสงครามเนอะ
ไม่ มันไม่ซื่อ
ฮะ
มันไม่ซื่อ คนไทย คนลาวยังเห็นไหม อย่างนั้น ที่ประเทศไทยเขายังเอาหนังไทยไปฉายเลย
โอ้
เห็นไหม
โอ้ ก็มีที่บ้านผมมาดูหนังไทย ทีวีไทยหมด
ปอบ เนี่ยเห็นไหม ปอบ ปอบดิบๆ
เออ ปอบดิบๆ เออ ปอบดิบ ปอบอะไรอ่ะ
โซดาลังนึงนะ แล้วก็
ขอนิดเดียว ไม่ซื้อ
เดี๋ยวผมให้เยอะๆ เลย
เอา ไม่พอ
โซดาลังจักบาทเนี่ย
ฮะ
โซดาลัง
150
150 บาท
ขวดเปล่าเลย
ขวดเปล่าขวดละ 5 บาทใช่ไหม
ขวดละ 5 บาท ขาดกี่ขวดป้า
พอละ อ้าว
นะครับ
ไปไหนมาปีใหม่
เอา20 บาทนะคะ
20 บาทนะครับผมโอเค
ไม่ได้ไปเลย
เออ
แล้วไปไหนอ่ะ
ไปไหนไหว
เอาโซดาให้ยายเขาลัง
ป้า
นะครับผม
แล้วไปเที่ยวไหนกันล่ะหนุ่มๆ
ทำงานครับ
นั่นแหละงานคือเงิน
หน้าอยู่บ้านหน้าใสเลยนะ
ครับ
และ
ครับผม
คนนั้นไม่มาเหรอ
มาแล้วป้ามาถึงแล้ว
เหรอ
เออไอ้หน้าตาขี้เหร่อะ
เหรอ
น่าจะเริ่มงานพรุ่งนี้
และไอ้
ฮะ
อะไรวะไอ้ที่พูดเก่งๆอ่ะ
ใคร
ที่เขาบอกเขาหล่อเขาหล่อ
อ๋อคนนั้นน่ะเพิ่งจะมาป้ามาถึงเมื่อเช้าเนี่ย
แต่ไอ้อีกคนไม่พูดเลยนะไม่ค่อย
เออไม่ค่อยพูดเหมือนผมเนี่ยก็พูดเก่งอยู่นะเหมือนผมเนี่ย
ดีละ
ผมถ่ายคลิปลงเนี่ยป้าเอาไปลงโซเชียลเอาไปลง YouTube ได้ไหมเนี่ย
ถ่ายค่ะ
ถ่ายป้านั่นแหละ
หลังอย่าลืมโซดายาย
แก่แล้ว
นะ
เหรอฮะ
อย่าลืมโซดายายก่อนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปให้ ถึงไหมเนี่ย พอไหมน้ำแข็งป้า
พอแล้ว
เหรอ
ไหว
พรุ่งนี้มาเอาอีกเลยให้ฟรีเลย
หิ้วแล้วมันใจ
เนี่ยทุกคน พี่น้องคนไทยเพิ่น
อะไร
น้ำใจดีบ่ลังคิดว่า เอาอีกไหมเนี่ย
ถ่ายคลิปเนี่ยเหรอ ต้องสวยก่อน
เพิ่นอายุหลายเลยเด้พี่น้องเพิ่นอายุ 70 กว่า
ยายเขารอสุดา
ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ครับผม ลุงพร้อมยังครับลุง ลุงสร้างเอาโซดาคือกันพี่น้องเพิ่นเอาน้ำแข็ง4กระสอบพี่น้องเพิ่นกำลังเติมให้เต็มๆเลยมื้อนี้ เติมเต็มที่เลยทุกคนน้ำแข็งในรถเกือบหมดแล้ว ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ແບບວ່າພີ່ນ້ອງຄົນໄທເພິ່ນເວົ້ານະ ເວົ້າກັບເຮົານະ ແບບບໍ່ໄດ້ລັງກຽດເຮົາເດ້ ແບບວ່າເພິ່ນເວົ້າຄືແບບວ່າເຮົາເປັນຄົນໄທຄືກັນນີ້ແຫຼະ ແບບວ່າຄືບ້ານດຽວກັນນະ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ເດ້ ສຳລັບຄົນຂະເໝນນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຄົນໄທ ພີ່ນ້ອງຄົນໄທເພິ່ນອະຄະຕິແນວໃດ ກໍບ່າວຫຼັ່ງກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ຄືບ່າວຫຼັ່ງຜູ້ໜຶ່ງແຫຼະ ບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ມັກຄົນຂະເໝນ ຜູ້ໜຶ່ງບໍ່ມັກເລີຍ. เอาเลยไหมครับลุง ครับ เนี่ยทุกคน เติมเต็มๆเลย สี่กระสอบนะฮะพี่น้องนะ นี่วิธีการแบกพี่น้อง มันจึงบ่เปียก แบกปุ๊บ น้ำมันหยาดลงพี้ ເຮົາແບກໃສ່ບ່າປຶບ ຫຍາດລົງພີ້ ໂຕກໍບໍ່ປຽກ ມາແລກໆນະ ສ່ຳອາບນ້ຳເອົາ.
ซื้อน้อยอย่าง ไม่เอาสัก 10 บาท เออ นิ่มเลย แม่ก็เสียดาย ซื้อ 789 แล้ว 300 300 จะหนัก แม่มั่นใจ
ทุกคน
น่าจะอยู่กับบ้านที่ทหารพักกันแหละ ตอนนี้ เออ เมีย พี่น้อง เมีย ลูก วีรสตรี ไอ้เฉลยศึกตำรวจ
ນີ້ທຸກຄົນ ນ້ຳແຂງສາມເຄິ່ງ ແຕ່ວ່າແຖມເພິ່ນໄປເຄິ່ງໜຶ່ງ ເພາະວ່າເພິ່ນສັ່ງມາສີ່ລູກ ສີ່ລູກນະ ແລ້ວເຮົາກໍຄິດວ່າສາມລູກເຄິ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ 165 ບາດ ລວມທັງໝົດນີ້ເປັນ 345 ບາດທຸກຄົນ 5 ບາດ ຮ້ານດຽວ <laughs> ທຸກຄົນເດີ.
ແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮັດງານຢູ່ຜູ້ດຽວ ບ່າວຫຼັ່ງກໍເຕີມນ້ຳແຂງໄວ້ ເຕີມໄວ້ແລ້ວກໍມາຮອດທີ່ແລ້ວກໍແບກລົງ ແບກລົງ ເຮົາຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ຍາກເຮົານະພີ່ນ້ອງນະ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາບໍ່ເຕີມໄວ້ ບັດຢູ່ຜູ້ດຽວ ບັດມັນຊິຍາກທຸກຄົນ. ບາງເທື່ອກໍຢູ່ຜູ້ດຽວ ອັນນີ້ມັນບໍ່ມີໃຜແບ່ງ ຢູ່ເທິງໂດດຂຶ້ນໂດດລົງແລ້ວມັນຊິເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຫຼັ່ງຖາມແລ້ວ ຖາມປ້າຄົນໜຶ່ງ ປ້າທີ່ວ່າມາຊື້ນ້ຳແຂງນຳບ່າວຫຼັ່ງດຸໆຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນມັກເອົາເສື້ອຜ້າ ບາງເທື່ອກໍເອົາເສື້ອແຂນຍາວ ເອົາສົ້ງ ເອົາກາງເກງ ເອົາເກີບໄດ້ມາໃຫ້ທຸກຄົນເລີຍ. ປ້າຄົນນີ້ນີ້ ເພິ່ນໃຈດີ ນ້ຳແຂງນຳບ່າວຫຼັ່ງບໍ່ຄິດເງິນເພິ່ນເລີຍ ໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ລູກພີ່ກໍໃຫ້ເພິ່ນຟຣີ ເພິ່ນວ່າ ອັນນັ້ນ ຖ້າປ້າຄົນນີ້ມາຊື້ ກໍຄືໃຫ້ເຂົາຟຣີນະ ບອກ ເພາະວ່າລາວໃຈດີປ້ານີ້ ອາຍຸ 70 71 ລາວບອກບ່າວຫຼັ່ງນະ ອາຍຸຫຼາຍແລ້ວລາວວ່າ ລາວເບິ່ງມວຍລາວຕະຫຼອດລາວເວົ້າ. <laughs> ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວຫຼັ່ງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຫຼັ່ງແດ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຫຼັ່ງຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ ສະຫວັດດີຄັບ.